สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel
วันนี้เราก็จะไปหว่านข้าวนะครับ
<laughs> บ้า วันนี้คุณจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกันครับ
อืม อันนี้คือเช็ครถหรือยังไง
เช็ครถสิครับ เล่นเฮียน้อยมั้ง
เอ้า ต้องเปลี่ยนเยอะไหมคะปีนี้
เปลี่ยนเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
อืม ปากดี ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วนะคะ ถ้าไปไหนนามี ถ้าไปเกี่ยวนาน้ำก็จะเสียวนิดนึง อันนี้คือเทรลเลอร์นี่คือเช็คแล้วเหรอ
ยัง
<laughs> จะไปเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ว่ารถก็ยังเช็คไม่เสร็จ
Very good
อันนี้คือเหลืออะไรอะ
เอา ยางเส้นหนึ่งไปปะอยู่ร้านทางของ
ยังมาไปเอามา
เอาไปหมู่บ้านแกปิดร้าน ก็เลยทิ้งไว้ให้แกเฮ็ดให้ วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกันนะ
เกี่ยวที่ไหน วันนี้
สายโทร8ประมาณ400ไร่ เอ้ย40ไร่
อืม ที่จริงคือ
4ไร่
<laughs>
ไปลองรถครับไปลองรถ ปีนี้ไม่ได้เช็คเองด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ้าวไหนว่าไหนคุณบอกว่าคุณรับผิดชอบรถอัดฟางไงคะ
มันไม่พ้นบอกหมูสักอย่างครับ
<laughs> อันนี้คือต่อปากเนาะคันนี้ก็ต่อใช่ไหม
ใช่
ทุกคนปากมันคือ
นี่เห็นไหมนี่รอยต่อ
นี่คือรอยต่อ
ต่อลูกดาว อันนี้รอยต่อปากนี่ตรงสนิม
เอาไปต่อที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ต่อที่101ครับ
อ๋อตอนที่เธอไปตอนนั้นน่ะเหรอ
ช่างบัญชา ตอนไหน
ที่ไปกับแม่
เหมือนรู้อ่ะ
ที่ไปกับแม่
เว้ยมั่วหรือเปล่าไม่ได้ไปกับแม่ด้วย
ไปกับใคร
ไปกับสาวเด้อ
สาวที่ไหน สาวที่ไหน
เอาก็ขี่แต่เลิดเฮียน
เอาไปหน้าเนาะไปให้เนาะ แล้วก็ถอยหลังมาเหรอ
สงสัยว่า อันนี้เราก็รอหม้อแบตนะครับ เรายังไม่ได้หม้อแบตเลย
อยู่ไหนอะหม้อแบต
คุณเราซื้อมา คุณไปหลังเขาปันเซียน
แกขี่ตะเลิดแล้วแกก็ถอยหลังเหรอ แม่นะคะ
โอ้ยโอ้ย ไปทางข้างนอก
แล้วเหลือใส่แบตเราก็เหลือทำอะไรอีก
ใส่แบต แล้วก็ปั้นมึง น็อตเครื่องยังไม่ทันใส่เลย นึกว่าที่สิเอิญไปกินข้าวเอิญมาถ่ายคลิป
เออ นี่ก็เผากระเซ็ตแล้วนี่แหละกระทายให้ FC เบิ่งนิดนึงโอ้ยแดดก็เข้า
จอดไกลแท้
กิน
จอดยังไง จอดยังไง
แต่มัน
อะไรยังนี่3 4
แต่มันต่ำมัน
จักบาท
3 2,300
เมื่อกี้ลูกเอาอีก400เองก่อน
ไปค่ะ แกะไม้แกะกล่อง ติ
แม่น
เอาอันเก่าไปเทิร์นดิ
แม่น พ่อก็เช็ครถแบบ เรื่อยๆครับเพราะว่าฝนตก ได้รับประกันผลิตภัณฑ์ เอาผิดทาง ตัว
<laughs> มือใดอารมณ์ดีก็หูจักเล่นเนาะ มือใดอารมณ์ดีก็หน้าบูดหน้าเบี้ยวไป โอ้ย เราขอดูด้วยสิ โอ้ย
เออ
อันนี้ก็ใส่แบตลงไปแล้วเราจะมาดูว่ามันจะติดบ่ ถ้านุ่นไปน้ำนะซีไล่แป๊บเดียว เสร็จ
ไปไรหนูติ
<laughs>